ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเต้ยกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ เต้ยก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะมาทำการเปิดโทรศัพท์มือถือกันค่ะ หรือว่า What's in my phon นั่นเอง เย้ ทำไมถึงรู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเต้ยนะคะยังไม่เคยเปิดโทรศัพท์ให้ใครดูมาก่อนเนาะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะเต้ยจะเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ก็เลยไม่สามารถทำคลิปแบบนี้ออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะมาเปิดโทรศัพท์ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ และแน่นอนว่าการเปิดโทรศัพท์ของเราไม่ไร้สาระแน่นอนเนาะ เพราะว่าเต้ยนะคะจะมาแนะนำแอปที่เต้ยคิดว่ามันมีประโยชน์ และทุกคนควรมีติดเครื่องกันไว้ แต่ว่าเต้ยก็จะไม่ได้เปิดทุกแอปให้ดูนะคะ ก็จะมีเป็นบางแอปที่จะเปิดเนาะ ซึ่งมือถือที่เต้ยใช้นะคะ เป็นระบบของ Android นะคะ ยี่ห้อของ Oppo สเปคแรง กล้องสวยใช้ได้เลย อ๋อแล้วก็ภายในสิ้นปีนี้นะคะ เต้ยก็มีแผนที่จะเปลี่ยนหรือว่าย้ายเนาะไปอยู่ฝั่งของ iOS ลองดูบ้างนะคะ เพราะว่าฝั่ง Android เนี่ยเขาก็มีแอปพลิเคชันบางตัวนะคะ ที่มันไม่ตอบโจทย์ในการทำงานของเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเต้ยก็จะ ลองเปลี่ยนไปใช้ iOS ดูนะคะ แต่ก็ต้องตัดสินใจดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าราคาของฝั่ง iOS เนี่ยเขาเบานะคะ ไม่ใช่ราคาเขาเบานะคะ คือเงินของเราเนี่ยจะเบาเนาะ เราก็มาดูที่โทรศัพท์ของเรากันเลยนะคะ โทรศัพท์ของเต้ยนะคะ พวกแอปต่างๆเนี่ย เต้ยก็จะไม่ทำเป็นโฟลเดอร์ให้เขานะคะ เต้ยจะกระจายกระจายกันอยู่แบบนี้เนาะ เพราะว่าเต้ยไม่ชอบที่จะไปกดอะไรหลาย ๆ รอบนะคะทุกคน แต่ก็จะมีการเรียงสีนะคะ เป็นการเรียงโทนสีแอปนะคะ เพราะมันจะทำให้มันสบายสบายตาของเราเองเนาะ ส่วนมากนะคะแอปที่อยู่ในเครื่องของเต้ยเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าเต้ยจะไม่ค่อยโหลดอะไรมามากมายหรอก แต่ส่วนมากนะคะก็จะเป็นแอปของเครื่องที่เขาให้มาเนาะ อย่างแอปแรกนะคะ แอปนี้บอกก่อนเลยว่าทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือแอป Pixel Lab เนาะ เนื่องจากการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะคะ และอีกอย่างเนี่ยเต้ยชอบเอามาตกแต่งเป็นปก YouTube บ่อยๆเนาะเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าเวลาเราเซฟภาพออกมาเนี่ยภาพเขาเนี่ยคมชัดมากนะคะไฟล์ภาพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะแตกเนาะไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่านะคะ แต่ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะ เวลาที่เราเซฟภาพออกมาแล้วเนี่ย ไฟล์ภาพมันชัดจริงๆเนาะ และอีกอย่างนะคะ แอปนี้เขาสามารถทำภาพเป็น PNG ได้ด้วยเนาะ อันนี้คือเลิศมากทุกคน อันนี้ต้องโหลดไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแอปจดโน้ตเนาะ ชื่อแอป Metamoji Note Live เนาะ แอปนี้เต้ก็ได้รีวิวเบื้องต้นไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวนะคะ ก็ไปดูได้เนาะที่ลิงก์ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเต้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ อันนี้ก็กลับไปดูกันได้นะคะ ซึ่งเจ้าแอปจดโน้ตตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นแอปจดโน้ตขนาดย่อเลยก็ได้เนาะ เพราะเขาจะเป็นแอปที่ทำงานในระบบ Android เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะ เทียบเท่ากับพวก Good Note ใน iPad เลย และช่วงนี้นะคะเต้ยก็อินกับการจดโน้ตมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจ ในการจดโน้ตในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ไปได้เลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ ต่อมาแอปที่ 3 นะคะ อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะทุกคน แอปนี้ก็คือแอป Canva ค่ะ บอกเลยว่าแอปนี้ทุกคนต้องมีและต้องมีนะคะ เพราะว่าเขานะคะมีเทมเพลตเนาะให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยมากกว่า 5,000 แบบเลยนะคะ และสามารถใช้แบบฟรีๆได้เลยนะคะ ทุกคนแอปนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ และแน่นอนว่าแอปนี้ได้ใช้บ่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการทำ หน้าปก Facebook หน้าปก YouTube นะคะ เอามาตกแต่งวิดีโอของเราเนี่ยก็ยังได้เลยนะคะ และทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าคลิปที่เราตัดต่อกันในวันนี้ ก็ใช้การตกแต่งจากแอป Canva เนี่ยมาช่วยในการตกแต่งวิดีโอของเราเช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดาวน์โหลดมาติดเครื่องไว้นะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะเลิศแน่นอนทุกคนเชื่อเราเนาะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นแอปฟอนต์นะคะ แอปนี้จะเป็นแอปที่เปลี่ยนฟอนต์ในแป้นพิมพ์โทรศัพท์มือถือของเราเนาะ ส่วนมากนะคะก็จะเอาไปตกแต่งใน Story IG หรือว่าเอามาตกแต่งในวิดีโอนะคะ เพราะว่าแอปฟอนต์ตัวนี้นะคะเขาจะมีให้เราเลือกมากมายหลายแบบเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีทั้งอิโมจิแล้วก็ มีตัวฟอนต์นะคะ calligraphy ด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับการที่จะไปตกแต่งมากๆเลยนะคะ เผื่อบางแอปนะคะเขาไม่สามารถดาวน์โหลดฟอนต์ได้เงี้ยเราก็สามารถใช้แอปฟอนต์เนี่ยไปพิมพ์ได้เนาะเราก็จะได้ตัวหนังสือเก๋ๆอย่างไรประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นแอป Planoly นะคะ แอปนี้จะเป็นแอปที่ เอาไว้จัดการเวลาที่จะลงรูปใน Instagram นะคะ เพราะว่าทำไมถึงต้องจัดการ อย่างเช่นเวลาเราจะลงรูปนะคะ ภาพนี้มันเหมาะ มันคุมโทนหรือเปล่า มันเข้ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเอามาลงในแอป Planoly นี้ก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปลงใน Instagram จริงๆนะคะ แอปตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยในการตกแต่งIG ของเราให้สวยงามนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำเพื่อนๆเหมือนกันเนาะ ต่อมาในหน้านี้มันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ส่วนมากก็เป็นแอปของ ระบบ ทั้งหมดเลยเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแอปนี้เลย แอปที่ทุกคนต้องมีเช่นกันนะคะทุกคนแอปนี้ก็จะเหมาะกับใครหลายๆคนที่อยากจะหัดพูดภาษาอังกฤษนะคะ แอปนี้ดีเลยนะคะ ชื่อว่าแอปเค้กนะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะเขาก็จะสอนการออกเสียงใช่ไหมการสนทนาการใช้คำวลีนะคะ แล้วก็เขาจะมีวิดีโอให้เราเนี่ยไปพูดตามเขาเนาะ และอีกอย่างนะคะเขาก็จะมีการเช็คอินเหมือนเวลาเราไปเรียนหนังสืออย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราก็ไปเช็คอินอย่างสมมติว่าเราเช็คอินเข้าเรียนวันนี้เราเรียนไปกี่ชั่วโมงกี่นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ ของเขาก็จะมีให้เหมือนกัน คือเต้ยก็รู้สึกว่าแอปนี้มันดีนะคะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยจำแล้วก็เอาไปฝึกพูดได้ในทุกๆวันด้วยนะคะ ก็อีกอย่างนะคะเขาก็จะมีคำที่เราใช้เป็นชีวิตประจำวันด้วย เพราะฉะนั้นแอปนี้ก็ เลิศเช่นกันค่ะทุกคน ต่อมาแอปนี้ก็จะเป็นแอปที่เหมาะกับคนที่ชอบวาดรูปในโทรศัพท์มือถือเนาะ ก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า ibisPaint นะคะไม่รู้ว่าเต้ยออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะ มันเป็นเหมือนแอป Photoshop และเอามาย่อไว้ในมือถือของเรานะคะ มันจะมีแบบ layer มีปากกาอะไรเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นเลยนะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยเต้ยจะเอามาทำเป็นตาราง planner มากกว่าเนาะแล้วก็เอามาวาดรูปประกอบวิดีโอของเรา นึกอะไรอยากวาดอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาวาดนะคะ เราวาดเองเราก็ถูกใจของเราเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนลองเอามาปรับแต่งกันดูค่ะ ส่วนเครื่องมือต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเต้ยจะมารีวิวอีกทีละกันเนาะถ้าใครอยากจะ รู้ว่าเครื่องมือหรือว่าการวาดรูปอะไรยังไงเนี่ยทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวเต้ยจะมาทำรีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ก็ต่อมานะคะจะเป็นแอป Nishi อันนี้ก็ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่เห็นเขาเรียกว่า Nishi นะคะแอปนี้ก็จะคล้ายกับแอป Canva นะคะเขาก็จะมี template ให้เราเหมือนกันนะส่วนมากเนี่ยจะเอาไปลงเป็น IG หรือว่าจะโพสต์ ใน YouTube อย่างเงี้ย เอามาตกแต่งนะคะ ข้อเสียของเขาก็จะมีเหมือนกันนะคะทุกคน เพราะว่า template ของเขาเนี่ยจะมีน้อยน้อยกว่า Canva นะคะ เพราะว่า เราต้องเสียเงินซื้อนะคะ แต่แอป Canva นี่บอกเลยนะ ถ้าซื้อรายเดือนกับซื้อรายปีของเขาเนี่ยแพงมากทุกคนแพงแบบ ไม่ได้ฉันต้องใช้ฟรีอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ฉะนั้นนะคะทุกคนคิดดีๆก่อนจะตัดสินใจซื้อแอปอะไรเนาะ ลองเล่นลองศึกษาดูก่อนนะคะ ถึงจะซื้อนะคะ จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นพวกแอป InShot Pinterest พวกเพลงอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนมากเพลงเนี่ยจะฟังของ Spotify นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ส่วนแอป Over นะคะ ก็ยังไม่รีวิวดีกว่า เพราะว่าเพิ่งดาวน์โหลดมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขอให้ศึกษาก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวทีหลังเนาะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากมายเลย นะคะ โอเคนะคะทุกคนแอปที่เต้ยเอามาเปิดในวันนี้นะคะเป็นแอปที่เต้ยใช้ประจำแล้วก็เปิดใช้อยู่บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเต้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ศึกษาค้นหาตั้งแต่มาทำ YouTube เนี่ยรู้สึกว่าสมองเนี่ย ต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาเนาะต้องศึกษาต้องทำแอปนู่นแอปนี่นะคะ แต่บอกเลยว่าการตัดต่อวิดีโอทั้งหมดเนี่ย เต้ยตัดต่อด้วยโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวนะคะทุกคน แน่นอนว่าทุกคนต้องอยากรู้ว่าตัดต่อยังไงอะไรยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทำยังไงนะคะคอมเมนต์มาหน่อยให้กำลังใจกันหน่อยเนาะเผื่อจะได้มีกำลังใจในการตัดต่อ คลิปต่อๆไปนะคะส่วนแอปอื่นๆ หรือแอปไหนที่ทุกคนอยากจะรู้อยากให้เต้ยรีวิวแบบเน้นๆเจาะลึกลงไปเลยเนี่ยทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
I begin to. I begin to.